นี่ไป
ใช่ใช่อ๋อเปล่าเปล่าอันนั้น
ก่อนเลย อ๋อ
ไมบักมันเอ็กโคเลยออกแล้วเข้ามาใหม่
อ๋อ ลองดูก่อนหน้าคุณ เหงาเหงา
อยากได้เพชรม่วงแค่สามก้อนเองจะได้
เออ
ทาบ
ถือว่าฟาร์มของอะไรเงี้ย
โบลิเค
อืม
ได้อะทุกคนขาดอะไร
ตั้งให้อยู่รวมกำลังคิดว่าตั้งอยู่แยกจะดีกว่าหรือเปล่า
อืม
ตั้งเป็นบ้าน
เอาด่านบ้านอะโอ้คิดว่าด่าน
โอ้ยใครอยากใครอยากเกมเร็วไหนใครอยากเกมเร็ว
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
ใครอยากเกมเร็ว ที่น่าสงสัยว่าเกมเร็วดีกว่า
เกมเร็วแล้ว
โอ้เกมเร็วมากเลยปีด
เฮ้ย
อ่ะ
จริงเร็วเร็ว
ตายกันยังเอายังไม่ตาย
ยังโอ้ยเร็วเกินไปแล้ว
พวกคุณเบียร์คุณเบียร์มีปืน
เอ้ย
หนาดี
เร็วเกินไม่คิดจะฟาร์มเพชร ต้นไม้อะไรกันหน่อย
เออคุณเบียร์มีปืนเกมเร็วไง
น่าดิ
เกมเร็ว มันมีเป็ดกี่ตัวมีเป็ดตัวหนึ่งเหรอ
เร็วเร็วปีด
ว่าตัวเดียวเองนี่มึงสองตัวแม่งฆ่าหนึ่งคนก็ตายแล้ว
แหมเป็ดสองตัวก็จบแล้วเลย เป็ดสองตัวก็จบแล้วเลย
เอ้ยไม่ได้เออตัวเดียวตัวเดียว
เออเป็ดตัวเดียวเป็ดสองห้าหนึ่งเกมก็จบสิครับ
แล้วเราจะ
ตายบวกคนเดียวลาบวกคนเดียว
อย่าดิ
จริง
อีกปืน
เอาหมดเอาเลยหมดเอาเลยฮะเกมเร็ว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 
เปล่า
ใครไม่บอกกูบอกตัวเองนะ
เกมเร็วเกมเร็ว
เออบอกตัวเองนะไม่ใช่โดโด้นะ
เออเร็ว เออหมดเลยหมดเลย
โอ้
มาเลยมาเลยมาเลยเออ
อ๋อ
อะไร
โอ้ลาก่อนคนเดียว
เราเล่นอะไร
ตายไปเนี่ยตายจริงไปเนี่ย
ว่าบอ
เว้ย ไม่ตายวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะ
รอด
ไม่ทันทำอะไร
ฆ่ามันนะ มันไม่ใช่พวกเรามันมีปืน
เอ้ย
เฮ้ย
เกมเร็ว
ไว
โอ้ ทำ quest ทำ quest ทำ quest
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไรคุณยีนกระดิ่งไม่ได้กระดิ่งไปแล้ว
เฮ้ย
เออเอา อะไรคุณยีนหืม
อ๋อเราไม่ได้ปิดไมค์กันใน Discord นี่หว่าว่า ไม่น่าทำไมเราถึงคุยแล้ว คุยกันเองตลอดเวลาอ๋อ
ไหน
เออ เออ
อ่าไปปิดปิดปิด
เฮ้ย ปิดไฟ Holy fucking shit I'm gonna die. I'm gonna die yeah อ้าว
กันได้มันต้องทำให้ยากกว่า Among Us วะกูไม่เข้าใจ
เออปอกแป๊กปอกแป๊ก
มันก็ติดไปสิโอ้แห้งเลยตายกันกี่ศพแล้วเนี่ย
เห็นลูกพี่ยืนอยู่แถว
ดูเลย
chandelier
ตัวเต็มเต็ม
ก็คือฆ่าตัวตาย
สั่นกระดิ่งให้หน่อยผมไม่มีกระดิ่งแล้วสั่นให้หน่อย
วิ่งไปก่อน
แต่เมื่อ
คือ4x100เลย แต่เมื่อกี้ลูกพี่เล็งอยู่ก็ไม่รู้ว่ามันเล็งฆ่าหรือมันแบบเล็งตัวเองไม่ตาย
ผม ไอเห็นลูกพี่ถ้าประตูปิดก็คือลูกพี่อะรู้กันแล้วแหละ
เมื่อกี้เจอลูกพี่ปุ๊บไฟดับเลย
เห็นลูกพี่ทำเชิงเทียนอยู่
ใครตายกันหนอ
บ้านแน่เลยบ้านตายแล้ว
<laughs> คุณว่าตายด้วย ลูกพี่ฆ่าคุณว่านทำไม
ทำไม
เหรอ
ทำไมต้องทำคุณว่านด้วยลูกพี่
อืม ใช่ผมฆ่าคุณว่านเองโมโห
โอ้ย
เห็นมันยืนเล็งอยู่ตรงนั้นตั้งนานอะยืนง้างแบบ
พี่เชนเลียแม่นเชนเลียแม่นมากเลยลูกพี่
ง้าง chandelier ไว้ เออ มาดูอีกทีโอ้โหแม่งกลางกระบาลเลย
แต่คุณเพียรมีปืนนะ
เออ
เออบอกลูกพี่ก่อนเลยบอกลูกพี่ก่อนเลยถ้าไม่จบเดี๋ยวก็
บวชเลยบวชเลย
ซุ่มยิง
หนาดิไล่ยิงกันดิมัน
กลัว น่ากลัวยังวะ มีปืนมาไปเคลียร์กันเองมาสองคน
ไม่อย่าทำกู
เฮ้ยแต่ถ้าไม่นี่เราไม่มีกระดิ่งทั้งคู่เลยนะไม่รอด
ไม่ ไม่อย่าทำกูคือว่าเอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยถือว่าฆ่าคุณว่านลองเอาไปก่อน
ไม่ ไม่
เราไม่มีกระดิ่งกันแล้วเนี่ย
อ่าใครบอกว่า โดนละ
ตรงด้วย ไปน้ำเล่นแล้ว
อ่าฮะ
แต่
เรียน
โอ้แม่งโดดซ่อนศพไอ้เนี่ย
เราปิด
กะจะหลบ chandelier ถ้าหน่อยแม่งโดนฆ่า chandelier ทับ
โดดกลาง chandelier เฮ้ยแต่คุณว่านเป็นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
ศพแบะ
มันหลบได้ไหมให้
เจอ
ใช่
เก็บไม่ได้
ไม่ลูกพี่มันวิ่งมาแทงผม
ฮะ
กระโดดหลบใช่ไหมโดนมาแทงอีกทีนึง
ว่า ไม่
อ๋อคือแทงแล้วก็
ลูกพี่มันแทงผมก่อนแล้วเอา chandelier ทับปิดศพอีกที
ค่อยเอา chandelier ทับ โอ้โห
อ๋อ
เชี่ยก็โทษเออ
แม่ง
โคตรโหด
เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบ
หลายขั้นตอน
เออว่าจะทำอย่างนี้กับไอ้ด่านโดนเนี่ย
อยากเป็น adventure ฮะมึงฮะ
เออ
คิดว่าจะพ้นเหรอฮะ
แบบ แบบมีศพแล้วทำลายศพ
เกือบรอดแล้วแม่ง
แล้วแม่ง report ไม่ได้ด้วยนะ
เออ
ถ้า chandelier ไหลผมรอดไปแล้วไอ้
แม่งถือว่า
เคยคิดอยู่ว่าเอ้ยมันจะมีปะวะแบบว่าถ้าตายอยู่ตรงแนวแบบไอ้แนวหินถล่มอะไรเงี้ยแล้วเอาหินแบบทับแหละไปอีกทีโอ้ยเชี่ยแม่งได้
มันคิดว่าผมโง่เหรอฮะไม่มีใคร ไปยืนกลาง chandelier อย่างนั้นหรอกไอ้เหี้ย
เออ เห็นตอนแรกลูกพี่มันเกือบฆ่าเดินลงมาแบบเห็นลูกพี่ปุ๊บไฟดับทันทีกูแบบเฮ้ยเชี่ย
โอ้ผมมารอให้ลูกพี่ปิดประตูอยู่จะได้รู้ว่าลูกพี่เป็น
อ๋ออ๋อลูกพี่
แต่ไฟดับก็ชัดแล้วแหละเพราะตรงซ้ายมีลูกพี่อยู่คนเดียว
อืม เปลี่ยนละ
พยายามบุกเอาด่านนี้ก็ได้ด่านนี้ก็ได้เล็กดีด่านนี้ก็ได้เรามีกันอยู่แค่นี้เอง
เออมันเล็ก คนน้อยเออ เยอะ
มันเล็กสุดแล้ว
ไม่ไหวใช่
หากันไม่เจอมันไม่มันอ่ะ
แค่เมื่อกี้ก็หาก็ไม่เจอ กี้ไม่เจอเปียวเลย
แต่เกี้ยรู้อยู่แล้วคุณว่านตาย
รู้ฉันตอนแรกฉันนึกว่าลูกพี่ตาย
อ๋อคิด อยู่แล้วว่าลูกก็คิดแล้วว่าไม่ผมคิดว่าลูกพี่เป็นแล้วไปฆ่าคุณว่านแน่ๆเดินไปทางขวาเลยกันแล้วไฟดับโอ้ผมได้สวดมนต์รอคุณว่านตายแน่นอนตายแน่ตายก็ตายตาย
ตอนแรกเห็นลูกพี่
เชนเลียมานี่ชัดเจนเลยแบบว่าตรงนั้นแน่ๆยังไงก็ตายอ่ะ
ฉันนึกว่าลูกพี่เล่นอะไรแบบฆ่าตัวตายเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่โอเค
บอกคุณว่านบอกแล้วคุณว่าน
ว่าอะไรนะ
ใส่โลซะเยอะเลยได้โลได้โลเหี้ยนี่
แบบ
โอ้
คนแค่นี้ไม่ได้เล่นบอกเลยว่าไม่ได้เล่น
โอ้โล
อะไร
คำเดียวเลย ทำ quest ไง quest ที่มันได้ของแล้วก็ achievement เนี่ย
โอ้
ปลดล็อกชุดเมย์ก็ได้วะปัดฝุ่นเนี่ยเอาหมดอะ ขึ้นมาตั้งนานยังไม่ได้ปัดฝุ่น
เฮ้ยทำไมมีติ๊กติ๊ก
กด
อ้า
เหรอ
กูมีระเบิด
ฆ่า
ผมขอโทษคุณเพียวมันจะเป็นจริงมันเหลือวิหนึ่งคุณเพียวยืนทำ quest พอดีเลย ไม่คุณว่างกับพี่ภูเนี่ยผมพูดกันนี่แหละโยนระเบิดให้ผมเนี่ย
หนาดี
สองคนนั้นอ่ะไปทะเลาะกันเองนะ มีสองคนนั่นแหละโยนระเบิดให้ผม
เออ
ไม่คุณว่างกับพี่ภูเนี่ย
มีเพียวตายเฉย
งั้นเชื่อผมไหมพี่ภู
เฮ้ย
หาดิ
เฮ้ยทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นอะ
ขอเหตุผลหน่อยนิดนึง ไม่ต้องมีก็ได้
อยู่ใกล้สุด แล้วคุณพานอยู่เฮียตรงไหนไม่รู้แต่ผมเห็นพี่ภูอยู่ใกล้กับคุณเพียว มากสุดแล้ว
ไม่ผมเป็นคนโยนใส่คุณเพียวเอง ตะแก๊
นั่นแหละก็ที่
ตรงซ้ายล่างอ่ะมีผมคุณว่าแล้วก็พี่ภู
พอเดินเดินนะเอ๊ะทำไม
สามคนยืนใกล้ผม
คุณยีนแม่งมีติ๊กติ๊กติ๊กว่าเลยวิ่งหนี
และเดินหนีผมไปด้วย
เอาแล้ว
เดินหนีแบบรู้ก่อนด้วยพี่ภูเหมือนรู้ก่อนว่าผมมีระเบิดเดินฉีกไปก่อนด้วย
ฉันเดินไปทำ quest ไม่แล้ว นายกดกระดิ่งไม่ได้เหรอ
โหวต โหวตพี่
กดไม่ได้ก็ผมบอกให้พี่ภูกดพี่ภูไม่ยอมกดให้ผมด้วยพี่ภูจะดูผมโดนระเบิดตายใช่ไหม
เออกด กดก็ไม่รอดอยู่ดี โอ้ทำไมพี่ภูใจร้ายจังเลยอะ
ก็แย่
ตัวเองเดินไป
นะ
ไป
หน้ากระดิ่งเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมกดบอกขอร้องอ้อนวอนกดให้หน่อยกดให้หน่อยไม่ยอมกดให้ด้วย
ฉันเดินหลบนายไงเดินเดินไปหลบอีกฝั่งของโต๊ะอ่ะ เออ
ก็บอกให้กดกระดิ่งบอกให้กดกระดิ่ง
ก็ปกติมันกดได้นี่ เออ
เพราะผมกดไม่ได้ผมกดไม่ได้
ไม่นายกดไม่ได้หรอ
ผม panic
เอา
โอ้ panic
เอา เอา
โอ้รถเป็ดหลอกปะเนี่ย
เข้าใจไหมคนมันถือระเบิดอะเป็ดว่าอะไรกูบ้านผมเป็นเป็ดที่จะไปฆ่ากูว่า
เป็ดบรา โอ้
เออ
ใครบอกผม ตา
โอ้
อ่า
เราจะโหวตลูกพี่
Social distancing
ยังมีตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กต่อ เอาเวนเจอ
เนี่ยเป็นไง
เอาเวนเจอร์
เออแล้วถ้าเห็นคนระเบิดต่อหน้าแล้วทำอะไรได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ผมโยนให้คุณเพียวตอนเหลือ1 วิสุดท้าย
โคตรแย่เลยตอนแรกเราวิ่ง
ทำไมคุณว่านไม่เชื่อ
แต่
มาบอกทุก
ผม
คุณเพียวก็ยิง
คนแล้วนะว่าแบบ <laughs> เราวิ่งมาบอกทุกคนนะว่ามีระเบิดมีระเบิดอะไรเงี้ยเอาแม่งเพียวบอกว่าอะไรนะเอาชิบหาย
ทำไมคุณว่านไม่เชื่อผม
คือได้ยินเสียงตอนแบบ
ว่านไม่เชื่อผมไอ้เหี้ย
ติ๊กปุ๊บแล้วตายเลยพี่โคตรแย่
หนาเลย
โคตรแย่
คือผมโยนแบบเสี้ยววิสุดท้ายพอดีโยนปุ๊บตู้มเลย
เจ้าเหี้ยอะไรไปรอด
โอ้โหพี่ปูโดนโหวตเพราะไม่ยอมช่วยผม
ดีที่ไม่ ค่ะ
ทำไมผมสงสัยพี่ฟูอยู่แล้ว
ดู ไม่ใช่ก็วางกันโยนให้ลูกพี่ต่อด้วยแหละไอ้รอบก่อนหน้า
จบไปเลย
เออใช่ผมได้ยินเสียงระเบิดสองเซต มันติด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 เหมือนกัน
ในตอนแรกมันเหมือนมันตุ้มไปแล้วไงแล้วไอ้ cooldown ไอ้ลูกนี้มันเสร็จพอดี มันก็นึกว่าแบบเอ้ยกูตายหรือว่าไอ้เพียวตายวะสงสัยอยู่สองอย่าง
ผมก็ขอโทษก่อนโยน
ไปเจอประตู
ขอโทษนะครับคุณเดียว
กูไม่น่าใส่
ที่โคตรแย่เออใช่ได้ยินแล้วขอโทษขอโทษนะครับคุณเพียโน่ฮะอะไรนะแล้วตู้มเลย
ตู
มุกนี้คุณวานก็ชอบทำแบบโอ้เอาไปด้วยเอามาเอาชิบหายแล้ว
โอ้ผมไม่อยากตาย
ไม่
เออ
คุณพลาดแค่พูดว่าผมไม่อยากตายแล้วก็อยู่นะ
คุณวานก็จะเหมือนกัน ผมไม่อยากตายผมไม่อยากฆ่าใครชิบหายตายเลย ไอ้
เดินขึ้นมาเจอคุณเพียวโอ้ขอโทษครับ
ขอโทษแต่บุ๊กกูยังไม่ได้ถามแล้วขอโทษเรื่องอะไรกูทุ่มแล้ว
หนา
เรื่องเรื่องนี้ เรื่องนี้แหละ
เออ
รู้ตัวอีกทีก็โดนใบเดดัส
ไปเถอะ ไปเถอะ เนี่ย
ย้อนอดีตเจอ
ใส่อันนี้มาแล้วมันก็แบบกำลังคิดอยู่นะเล่นได้ป่าวะก็อาจจะได้แต่ก็ยากที่สุด รู้ตัว
โอ้ผมได้อเวนเจอร์ไม่รู้จะเล่นยังไงเลยอเวนเจอร์ เพลงไม่น่าได้ระวังอย่างดี
ก็จริง
ยากจัด
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ปกติก็ยากอยู่แล้ว
ใช่ เออมันต้องแบบเหมือนเตรียมกันอะ
เอาถ้าเป็นเป็ดโปเป็ดโปนี่แม่งเก่งมากนะเล่นเขียน
ต้อง สิบ ประมาณ ต้อง
เออใช่
12 คนขึ้น
อืม ต้องมีเยอะๆอะถึงจะแบบมีโอกาสไปเห็นช็อตคนฆ่า
เวนเจอร์ ใช่ มันต้องฆ่ากันรัวๆแล้วก็แบบโอ้ยว้าวว้าว
เออ
เฮโลนี่อีกแล้ว
น่ะอีกแล้ว
โอ้มาแล้วไม่โหลดนานตามดี
มีปืนแน่นอน
โอ้โหมีปืนทำ quest แล้วทำ quest
ทำอะไร
โอ้เป็นเป็ด
คุณว่าโนโทชัวร์ กระดาษหนึ่งใบ เออ อืมลูกปีไม่หัน อ้าไอ้คุณยีนมา เดี๋ยว
เออ
อยู่ด้วยกันเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
กระดึบกระดึบ
อ่ากระเด็บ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 
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหแม่งปิดประตูด้วย
พี่ก็คุณยีนเนี่ยวิ่งตามมาเลย ทำไงดีวะ โอ้ย แย่แล้ว
ต้องรอ โอ้โหเราอยู่กันสองคนถ้ามีคนตาย
อุ้ย อุ้ยนั่นไงอยู่ตรงข้ามโต๊ะนี่เลย น่า
อะไร
น่าเชื่อ กุ้งกิ้ง นี่คือลูกพี่เช็คคนตาย
โอ้เช็คว่ามีคนตายไหม แต่ไม่มี
ไม่มี
ยีน่าสงสัย
ไม่มีใครตาย
คุณยีนแบบ
อะไรสงสัยอะไร
อาส
มองมอง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มองหน้าปุ๊บแบบวิ่งตามมาแบบตั้งแต่ตรงห้องนั่งเล่นน่ะวิ่งยันห้องครัวแล้วมาเจอลูกพี่ปุ๊บไฟ
เออ
quest ผมอยู่ตรงนั้นเออ
ดับ
quest ผมมากินข้าวที่โต๊ะผมก็ยืนกินข้าวอยู่แต่แกตอนไฟดับ
มายืนกินข้าวตอนไฟดับ
โอ้
ชิวจัดเลยกินข้าวไฟดับ
เอาก็ quest มันโต๊ะกินข้าวเออผมก็วิ่งอ้อมมา
เออ ไอเราไฟดับก็ยังขยับกันทีละกระตึกกระตึก โอ้โอ้ ไงหรือไง รอให้มีคนตายก่อน
ไม่มีอะไร
คุณยีนมีอะไรจะอธิบายไหมครับว่าตัวเองบริสุทธิ์
ไม่มีใครตาย
นี่เอ้าก็บอกไปแล้วว่าไปยืนกินข้าวเอ้าจะอธิบายอะไรอี
เออ
ไอเพียวมีปืนไม่ใช่เห
กวะ
เออ
รอเฮ้ยดวลกันเลย
เออ
โอ้ตอนนี้ก็มีแล้วเห
ไอ้นี่มันปั่น
เออ
รอ
มาเนี่ย
นะ
ถ้าเกิดคุณยีนไม่ใช่นี่โบทสีม่วงทิ้งเลยนะครับเออ
เอาให้ชิบหาย
เดี๋ยวผมไป
ไม่
เออ
แล้วทำไมต้องมายิงผมว่าผมก็
ไม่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 
พูด ชิบหายแล้วกูเป็นห่านกูอยู่ยากอย่างว่ากูเดินทำ quest อยู่ดีก็หาว่าเป็น
เออ
ไม่ก็แบบพอดีมันหันควับพอดีเจ๊ก็ตกใจ
อีนี่มันใส่ความมันปั่น
ก็ quest
เอ้า
อย่าไป
เออ
อะไรวะ
เชื่อมัน
โอ้
หนานี้
นี่มัน
ก็ quest
มึงสงสัยเหรอ
quest ผมอยู่ตรงนั้นคุณเดียวไม่เห็นผมทำ
กระลำกระลำหลอก
quest อยู่เดินทำ quest ตั้งสี่ quest แล้วเนี่ย
นายสงสัยฉันเหรอนายก็น่าสงสัยเหมือนกัน
ใช่
มาแล้วเนี่ยเดินเล่นไม่ยอมทำ
อีไม่
quest ฮะพี่ภูเนี่ยผมกินข้าวอยู่
อะไร
เอาไปทำ
ก็ฉันก็วิ่งไป
ไอ้โหวตทำไม
เฟกกันทั้งคู่แล้วแหละ
พอมีคนใจนี่มันก็เลยวิ่งหนีเออ
ไอ้วะ ไม่เนี่ยแก จะไปกินข้าวก่อน
โอ้จมน้ำอะไรอย่าง
ฉันยังกินไม่เสร็จเลย
เอาไปกินข้าว กินข้าวนี่คือกินจริงๆนะ
ทุกคนปลอดภัย
ไม่กินตรงเนี้ยแหละ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ต่อเนี่ยแซลมอนทำไมแซลมอนต้องมีมดด้วย
อร่อยนะ
โอ้ย
ห่านมันกินมดเหรอวะ
ทิ้งลูกพี่ไว้กับคุณหญิง ทำไม
คนจะมาล้างจานนะครับอย่านะกินข้าวเสร็จแล้วนะอย่านะ
กระชืด ดับเก่งจริงๆ ไฟนี่ก็ดับแล้วดับอีกอยู่นั่นนะ โต๊ะโต๊ะ
ทำอะไรใช่ไหม
เอา นี่ฆาตกรรม
เชนเดียตาย
เออ
โอ้โอ้โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
เหี้ย แหม กินไอติมใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ Ranger Hero Assassin Sheriff
อ่ะ
โดนปาดเลย
หมดแล้ว
ผมบอกแล้วว่าคุณว่านอ่ะฆ่าพี่ภูมาไปฟังผม
อ๋อ
แล้วฉันเดินไปกับคุณว่านเลยเมื่อกี้ตอนซ่อมไฟ
ไวฟ์เช็ค
ไวเช็ค
เออ
คืออะไร
โอ้ทำได้ดีมากโอ้
ผิดอะไรผมเป็นไบเบิลที่ทำ quest ผมผิดอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใจเฉยวิ่งตาม
เล่นยากอ่ะ
นึกว่าเห็นถุงเงินเออ
โอ้โหตกใจ
โหไอพวกวิ่งตามถุงเงินเนี่ยอย่างพลาดเลยอะเพราะมันเป็นของที่แบบ
ไม่ก็ไม่รู้ไงแบบพอดีเดินเดินมาเจอเลยคุณยินปุ๊บแบบเฮ้ยแล้วหลังจากนั้นเหมือนพอวิ่งมาถึงประมาณแบบไอ้โถงอ่ะก็เลยหันกลับไปดูไงว่าคุณยินยังตามมาอยู่ไหมปรากฏว่ายังตามมาอยู่ก็เลยวิ่งแบบลูกพี่ช่วยด้วย
มันก็ รัว เฮ้ย
ดึมดึม
เออ
ดู
เป็น
ดึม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 
พอฆ่าปุ๊บทุกคนรวมกันหมดเลยคือมันฆ่าไม่ได้แล้วจังหวะนั้น
มีสติ๊กไง
หมด
มันยากอ่ะมันพอมา stick กันมันก็เล่นยากแล้วอะ stick กันสองคนก็ยากแล้วอ่ะห้าคนจะสมมติมา
ใช
stick กันสอง่
ดึมดึม
อืม
ดึมดึม
ฆ่าไปหนึ่งเนี่ย
ดึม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 
ถ้าเหลือแค่ว่าสอง
หรือไม่งั้นก็ไงเออ
ถ้ามัน
เอาเกิดคนละที่อะไรเงี้ย
ดึมดึม
เผื่อแบบจะได้ไม่เจอกัน
ดึม มันต้องเกิดคนละที่แล้วโลมันต้องดีด้วยโลมันต้องเก่งไอ้เป็ด
คงต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ
เออ
ปาร์ตี้เนี่ยไม่น่าช่วย
ต้องเอา เหลือแต่โป
คานิบาลโอ้โหเนี่ยคานิบาโปเนี่ยขี้โกงมากเลยคานิบากับโป
โป คาริบากับ assassin
มันจะ cooldown นานแล้วดิ
อืมโปนานใช่ Morphling อะไรเงี้ยก็ยังน่าจะพอได้
assassin ก็ยากถ้า assassin จะง่ายต้องลดโปหารมันต้องเป็นหารโง่จริงๆอะทีเนี้ย
อืม หานโง่ก็ยิงไม่ได้ไงไม่มีประโยชน์
มันล็อกห่านโง่แล้วล็อกโลอะครับมันให้มันแบบจำกัดง่ายๆแบบ ให้วงมันแคบลงไม่ได้เดาง่าย
เออให้มันแบบมี sheriff คนนึงมี sheriff แบบ Canadian อะไรกันนั้นน่ะเออที่เหลือก็หายโง่
อ่า Sheriff Canadian
อย่างสถานการณ์ตาเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าผมฆ่าหนึ่งคนในห้องแล้วผม
จริงจริงจริง
report อะผมมีโอกาสยิงแล้วผมชนะเว้ยแต่ผมต้องยิงถูกไง
เออ เออ
อะไรกันแหละ ลองดู
น่าจะถูกอยู่แล้ว ก็อย่างที่เคยเล่นกันนะก็แบบโดโด้หนึ่ง sheriff หนึ่งก็ได้มั้ง Canadian แล้วก็ assassin
ก็ยิงจะได้ยิงโดโด้หรืออะไรพวกนี้ได้ เออห้าคน
ไอ้คนหนึ่งก็ซวยไปแล้วกันนะเป็นหายโง่อ่ะอยากให้เล่นหน่อยก็
อืม
มันก็ต้องหายโง่แหละไม่งั้นเดี๋ยว
ใส่
assassin เล่นยาก
นู่นนี่นั่นไปอาจจะเป็น question mark ไป อ่าเดี๋ยวนะ
มันจะเล่นยากไงมันจะ assassin จะเดายากจาก2 role แม่งกลายเป็น5-6 role
อืม
เป็นอะไรวะ
ไม่แต่ก็คือมีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย สามคนสามคนที่จะมีแน่ๆ adventure ไหมล่ะจะใส่หลบ chandelier เงี้ย
อืม
อย่าเลย
ก็ใส่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนอันนี้ว่าจะเอาออกไงเหลือแค่เฉพาะบางอันจะได้เป็นเอเป็ดเป็น assassin จะได้ยิงง่าย
ถุงเงินนะถุงเงิน
ๆถุงเงินถุงเงินก็ยิงไม่ได้
ยังไงมันยิงไม่ได้แล้วมันก็
มันใส่เหลือจริงๆมันไม่
ไปเลย
รู้อยู่แล้ว
เสียหายอยู่แล้ว
โอเค
ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วเออ
ไม่เสียหาย
ใช่
ไอ้ถุงเงินเออเนี่ยทีเนี้ยห่างก็แน่นอนแล้ว Canadian sheriff ถุงเงิน
อืมใช่ใช่มีแค่สาม
โดโดตัวหนึ่งเป็ดตัวหนึ่ง
แล้วเป็ดก็มี
เออ
cannibal มีโป มี assassin
assassin
Morphling สี่ตัว
ยากยาก
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
อ่า
save ไปก่อน setting ห้าคน
คุณตีก็ไม่อยู่เดองก็หายคุณปางก็ไม่อยู่ไอ้บอมก็
ยากจริง
โอ้โหโห
อ๋ออ๋อ
เดินมาหาข้าเลยนั่นเหรอโจโจ้
ยังตั้งไม่ให้นี่
มันเจอแค่สองคนไง เจอแค่สองคน
ชอบเล่นเปียโน
ผมชอบเล่นเปียโน
โอ้
เพื่อนผมชื่อนิโค
นิโค
โอ้ยทำไรอะพี่ภู
โน ไม่รู้
Among Us Among Us Among Us อะไรนะเธอ
ผม quest
หนึ่งสอง อืม โอ้เจอศพคุณวาน ที่ห้องอะไรวะ ห้องกินข้าว
มั่นใจได้ไงครับว่าไม่ใช่แคนาเดียน
คุณเพียวอยู่กับผมตรงข้างล่างซ้าย
ที่ก่อนขวาต้นไม้อยู่อะถ้าไม่
เออผมก็กวาดไม้กวาดบ้านอะไรเหมือนคุณเพียว
คุณยีนก็เป็นแคนาเดียนอะ
ใช่เอ้ยผมอยู่ห้องน้ำผมอยู่ห้องน้ำ
เลย
เขาไปทำอะไรห้องน้ำครับ
เจอกันตรงห้องลายนิ้วมือผมก็เดินไปห้องน้ำเลยมาเปิดน้ำไง
ฉันตรง
เฮ้ยผมเปิดน้ำแล้วผมก็ยืนรออยู่ในห้องน้ำรอน้ำเต็ม
รอนะ
ว่าเนี่ยเคสเนี่ยมันเป็นแคนาเดียนแน่นอนครับ
เฮ้ย
เป็นยอดนักสืบเดลส่งข้อความมาบอกผม
คุณ
ฮะเดี๋ยว
โอ้คุณ
<laughs> เดี๋ยว
ยอดนักสืบเดล
โอ้ผมบอกเลยลูกพี่บริสุทธิ์เพราะลูกพี่ทำ
ยิงเข็มยาสลบใส่
quest ไม่พี่ฟูก็คุณเพียวนี่แหละ
เอ้ยเอา
ไม่คุณเพียวอยู่กับผมข้างๆผมตอนผมไอ้นั่นกวาดใบไม้
ผมอยู่กับลูกพี่
แต่ผมว่าคุณว่าน่าจะตายนานแล้วก่อนที่เราจะมาเจอที่ห้องสมุดอีก
อ๋อเหรอ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
อืมเอาไว้ดี
จ้ะ
เพราะว่าตอนนั้นที่อยู่ตรงห้อง study ฉันก็วิ่งมาเอ๊ะตอนนั้นเจอคุณ
แต่ผมไม่ค่อย
กับเออกับเพียว
ผมไงทำ quest อยู่ โหยากกว่าลูกพี่โคตรยากเลย
อืม
แล้วทุกคนนะครับ
ข้อมูลแม่งน้อยอ่ะ
คน
เขาสองคนไม่ทะเลาะกันเองด้วย
โอ้ยเย้ผมทะเลาะเลยเดี๋ยวโหวตอีภูไปเลยครับ
อ่ะ skip งั้น
น่า
เอามันออกไป
skip ก่อน
โอ้ อีกสักศพหนึ่งใช่ไหมลูกพี่อีกสักศพหนึ่งใช่ไหม
เออต้องอีกสักศพหนึ่งถึงจะรู้
เดี๋ยวศพผมแน่นอนลูกพี่ฝากด้วยนะผมเชื่อลูกพี่
อืม
ตายแน่นอนเออกันแล้วแหละ
โมโหฉันทำไม
ไม่ต้องห่วงกูจะเป่าสักคนหนึ่งแน่นอนคอยดู
กัน
ขอบคุณลูกพี่เดี๋ยว ผมก็ เชื่อว่า สวัสดีจ้ะ
ว้า
เฮ้ยโหลูกพี่สุดยอด
เรียบร้อย
ไอ้นี่นี่แม่งแบบ
ยิงปิว
แง่ปรับ
กำลังคิดอยู่ว่ากูตีหนูนี่คือมึงใจยังฆ่ากูใช่ไหมเออ
เห็นไหม
ไอ้หมอนี่
ยิงอยู่แล้วลูกพี่
ไม่ได้
โอโนยาโร
สวัสดีจ้าสวกแม่ง
พี่โอ
เออ
หวัดดีอะไรอ่ะ
ลูกพี่เขามีความ
ว่ามาลูกพี่
ยังไม่ทันได้ยินเลย
เที่ยงตรงนะ
เออ
กูโบนัส8สัตว์เลี้ยง20 40 บาท
โอเคเดี๋ยว
โอ้ ย
พยาแมว
ไปให้ยาแมวก่อน จะเล่นก็เล่นไปเลยผมก็ spectate
เล่นไม่ได้
จะเล่นยังไงสี่คน
ไปแล้วแป๊บนึง
เล่นไม่ได้สี่คนน่ะ
โอ้ยไม่ได้ครับ มันมีเกมอะไรที่คนนอนๆแล้วเล่นได้บ้าง
ของหมู
อูโน่ไง
อูโน อูโน
เล่นชาติหน้าเลยครับเดี๋ยวไปจะจบ
เออ
มาจองนะ
มา
สี่คน
มาจัง
มีอะไรอีกอะ มีอะไรก็
เลยฮะพักออกแล้ว
โอ้เหลือแค่ตีอารีนาซึ่งมันไม่มีคนได้ตีอารีนาไงวะ
เอาเงินมาเติมเกมเทพๆอย่าง Goose Goose Duck
เออเนี่ยโดนไปแล้วเนี่ย600กูทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ แย่ว่ะ ไม่น่าทำเลยรู้สึกเสียดายตังค์
ได้ก็เดี๋ยวไปเดินโชว์ใน ห้องพับลิก
เออเดี๋ยวค่อยไปเดินใน public นะแล้วก็จะเจอเด็กกระโปรงแล้วก็ ทำอะไรลงไป หรือหัวไหมเนี่ยหัว